สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Japan Bikes Way วันนี้ผมจะพามาพบกับแขกรับเชิญที่มีลุคไลฟ์สไตล์ค่อนข้างจะเป็นตัวเองชัดเจน พบกับบังยุทธนะครับบังยุทธแนะนำตัวหน่อย
ครับผมสวัสดีครับผมบังยุทธนะครับหรือว่ายุทธแต่ว่าจริงๆก็ไม่ใช่บังแล้วพี่ <laughs> ไม่ครับ
ตกลงอิสลามป่ะ อ้าว
เป็น
พุทธ
ไทยไทยแท้ๆเลยครับผม
ไทยแท้ๆเลยแล้วทำไมเขาถึงเรียกบังเป็นเพราะเป็นว่าหนวด
ไม่รู้อะไรไปเหมือนกันพี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่ผมเห็นครั้งแรกคุณก็ ตรงบังอ่ะ
<laughs> ครับผมก็อดกินหมูเพราะว่าคนคิดว่าพวกเป็นบังนี่แหละพี่ของฝากเลยไม่
ใช่ไหม แล้วทำไม เล่าหน่อยว่าทำไมอยู่ดีๆคนก็ถึงมาเรียกบังยุทธแล้ว
ครับผม มันเริ่มด้วยจากที่ว่า จาก Facebook พี่มันยาวเหมือนกันนะ <laughs> ไอ้เรา
เล่าเลยเล่าเลย
เล่นไม่เป็นเพื่อนมาสมัครให้เอาชื่ออะไรดีวะ ก็ บังไปเลยแล้วกันบังยุทธตั้งแต่นั้นมาก็เป็นบังมาตลอดเลยพี่
กลายเป็นบังยุทธมาตลอด สุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริงไปโดยปริยาย
<laughs> ก็ต้องเป็นบังไว้ทุกวันนี้เลยครับ
ใช่ไหมไปไหนก็กินหมูไม่ได้ด้วยความที่มีหนวดมีอะไรด้วยได้ปะ
<laughs> แต่ก่อนไม่มีเท่านี้ผมเพิ่งมาไว้เมื่อประมาณปี
ก็เริ่มเอาจริงจากไอตอนที่ใช้ชื่อบังแล้วเนี่ย
นี้ครับ ใช่ใช่ครับเอาให้มันเต็มที่ไปเลย
ใช่ไปเลย แล้วอยู่ดีๆเข้ามาเริ่มเล่นรถ คลาสสิกได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ก็เริ่มจาก โหมันก็เราก็ชอบตั้งแต่เด็กแล้วนะพี่ก็รถ พอว่าเข้ามาในกรุงเทพปุ๊บ ก็รู้สักก็เลยเห็นรถเห็นอะไรแต่ชอบเวสป้ามาก่อนเลยทีแรกเวสป้าใจเรามันเวสป้าแล้วมันใช่ที่สุดแล้วตอนนั้น
อ่า อ่า อ่าฮะ
ก็เริ่มเรียนผมเรียนที่เพาะช่างครับพี่เรียน
ครับ อ๋อจบจากเพาะช่าง
ครับผม
แผนกอะไรบอกได้ปะ
ก็จิตรกรรมสากลครับ
อ๋อจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนกำแพงข้าง
อ๋อไม่พี่ <laughs> สากลสากลนี่ <laughs> ก็
ไม่ใช่ อ๋อโอเคอ่ะต่อ
เรียนเสร็จมันมีอยู่คาบหนึ่งเรียนวิชาแต่นั้นมันจะเป็นน่าจะเป็นตึกหัตถกรรม
อ่า
มันก็รถคลาสสิกรถเลยจอดเยอะผมก็เดินลงมามันมีอยู่คันหนึ่งจอดใช่เลยพี่จำได้ว่าเป็นสีขาว ถามเพื่อนเฮ้ย
รุ่นอะไร
รุ่นอะไรวะ400โอ้โห
400
แต่เห็นรูปทรงพวก ไฟอะไรนี่มัน
มันโดนเลย
ครับมันจังหวะตรงกับที่เราเรียนเลยมัน
แล้วตอนนั้นก็คือซื้อหาซื้อเลยป่ะหรือว่ายังไม่
ยังพี่ก็ยังแค่รู้สึกว่ามัน
ได้ ยังรู้สึกแอบชอบ
น่าจะเป็นรถคันต่อไปที่เราอยากจะได้
อืม
ตังค์ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่รู้ด้วยว่าจะได้มันมายังไงไม่
แล้วอยู่ดีๆไปได้มันมาได้ยังไง
ก็มีงานจ็อบมีงานอะไรขึ้นมาทีละ พันสองพัน
คือระหว่างที่เราเรียนเนี่ยเราก็ทำงานด้วยไม่ใช่ว่าให้อยู่ดีๆแบบจะไปขอตังค์ใครก็มาซื้อ
ครับ ใช่ครับพี่ ครับก็คือที่บ้านเราไม่มีหรือว่ามีเขาก็ถ้าเขาเห็นว่าซื้อวันนี้เขาไม่สนับสนุนอยู่แล้วพี่ถ้าเอาจริงๆแล้วนะ
อ่า ครับ
เขาไม่รู้หรอกว่ามันคุณค่าความชอบอะไรเป็นไงก็
ใช่
ผมก็เก็บ ได้คันนี้คันแรกของผมที่เข้ามาสู่รถ C นี่เป็นรถ C 50พี่เปิดในอินเทอร์เน็ต
อ่า
ช่วงนั้นมันตอนนั้นมันแค่ประมาณ12,000 12,000ผมก็ ไปเลยขับมอเตอร์ไซค์ C 50ถังแยกเดิมๆของเพื่อนไปเอาที่อยุธยาพี่ไปขับกลับกันมาเลย
อ่าฮะ แล้วอยู่ๆมันกลับมากลายเป็นรถ 400 465 พวกนี้ได้ไง
ก็เพื่อนแนะนำเข้าไปในเชียงกงเองเลยคนนี้
เข้าไปดูก็เชียงกงในกรุงเทพก็จะมีเป็นปทุมวัน LT ตอนนั้นใช่ไหม
ครับผมก็ใช่ครับ
LT ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
ก็น่าจะกำลังจะย้าย
ใช่ใช่
ครับ
ก็พอเริ่มเข้าไป LT ปุ๊บ ไปได้รถคันใหม่มาปะ
ก็ได้มาเลยพี่ 400ตอนนั้นแต่ว่า
400 นี่คือ 50 cc
ครับก็ ยังไงดีเราได้มาแต่มันอาจจะสภาพ ขาดนู่นมั่งนี่มั่งเราก็มาศึกษามาอะไรก็เริ่มแรกเราก็มา ขับสักพักหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ชอบแล้วก็ จังหวะเล่นอินเทอร์เน็ตมันมีขายอะไรมีอะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะ
อ่ะ
มีราคานิดหนึ่งพี่ก็ เริ่ม เหมือนลงไปมีคนสนใจอะไรชิ้นนู้นชิ้นนี้เราก็เริ่มแยกอะไรขาย
ก็หมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยการเล่นรถเนี่ย
ครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้อง เล่นอย่างเดียวซื้อเข้าอย่างเดียว
ครับ
บางทีเราสามารถที่จะขายออก เรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนสินทรัพย์ให้เป็นทุนเพื่อที่จะต่อยอดให้เรามีสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
ก็คือมุมมองในการเล่นแนวทางในการเล่นผมมองดูแล้วบังยุทธก็คือออกจะเป็น
ครับ
original style ใช่ไหมครับที่ว่าอ่ะต้องเดิมต้องครบ
ครับ
เรียนนี่คือเรียนจบแล้ว
จบแล้วครับ
เรียนจบแล้ว แล้วทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ ก็จบ จิตรกรรมผมก็เขียนรูปอยู่ได้สักพักหนึ่งอยู่ๆมีรุ่นพี่
อ่า
แนะนำชวนให้ขึ้นไปสักพอดีผมก็สนใจพอดีครับ ก็เลยขึ้นไปอยู่ที่ภูเก็ตมาประมาณปีนิดๆครับ
สัก แถวบ้านกูเรียกลง
ลงใช่ไหม
ลงภูเก็ต
อ่าขึ้นเครื่อง
อ๋อขึ้นเครื่องไปลงอีกทีเหมือนกัน
ครับ <laughs>
<laughs> แล้วอย่างนี้ก็คือไปยังไม่มีความรู้เรื่องสัก สักไม่เป็นเลยว่างั้นแต่ไปเรียน
ใช่พี่ถือว่าไม่รู้เลยดีกว่าเพราะเราเขียนรูปอย่างเดียวเลย
อ่า
รู้จักแค่ว่าสัก
อ่า
ก็ขึ้นไปศึกษาไปอะไรมาได้ปีหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็ไม่ผมเคยเลิกไปหนึ่งครั้งแล้วนะพี่
เลิกยาเหรอ
เลิกรถครับ
อ๋อ
เฮ้ยมัน
อ่า
เลิกไปเลยพี่เลิกเหมือนว่ามันจอดเฉยๆเรา ขายตอนนั้นขายตัดใจขายทิ้งหมดเลยพี่
เลิกเพราะ
อยู่ๆมัน หรือว่ามันด้วยความต้องใช้เงินด้วยหรือเปล่าที่เราเรียน <laughs> เลิกไปประมาณปีกว่าๆแล้วก็มานั่งเปิดดูรูป
อ่า อารมณ์ถอดใจผมว่า
ประมาณนั้นพี่เป็นช่วงที่เรางานก็ไม่มีเงินเรียนต้องใช้ซื้อ
อืม อืม
อยู่มา
ปัจจัยหลักสำคัญในการเล่นรถจริงๆผมว่าเงิน
ครับผม
มันสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะหาเงินมันมาเพื่อจะมาเติมเต็มในสิ่งที่เราชอบแบบไหนมากกว่า
ใช่เลยพี่ก็
นะ
ตัดใจขายไปเลย C102 ขายไปแล้วมาสักพักหนึ่งมานั่งเปิดดูรูป ดูรูปปุ๊บเรารู้สึก โหเราขายมันไปทำไมวันที่ว่าเรามีแล้ว
อ่า
แบบ มันเหมือนเสียดายแฟนเลยพี่ที่ เราเลิกเข้าไปแบบ วันนี้ผมกลับมาผมคิดว่าผมชอบมันจริงๆแล้ว
เริ่ม
เงินที่ผมทำได้อะไรผมลงที่รถหมดเลยพี่
ก็คือไม่ให้ครอบครัวไม่ให้ที่บ้านไม่เลี้ยงใครเลย
ที่ได้เลี้ยงบ้างพี่
ไม่เอา อ๋ออันนั้นก็ส่วนหนึ่งเราต้องรู้จักแยกแยะกันให้ออกว่าคือเล่นรถทำรถส่วนรถ
ครับผม ครับ
แล้วก็ต้องแน่นอนการใช้ชีวิตประจำวันของเรารวมถึงการทำงานของเรามันก็ต้องมีแบ่งส่วน
ครับ
ให้การใช้เงิน
มัน เหมือนบังคับให้มันเป็นเงินเก็บไปเลยพี่เพราะรถพวกนี้มันเหมือน
มันราคามันมีคุณค่าแล้วก็มีทั้งราคาเพิ่มขึ้นในตัวของมันเอง
ใช่ครับ ครับผม
อยู่ที่สภาพรถคุณ
ครับ
ใช่ไหมถ้าเกิดว่ารถคุณเก็บมาได้สภาพดีค่อนข้างที่จะครบ
ครับ ครับ
ราคามันไม่ตกหรอกผมว่าที่ผมเล่นมาผมถามแขกรับเชิญที่ร่วมรายการหลายๆคนมาส่วนใหญ่แล้ว รถที่ยังคงคุณค่าและราคา คือสไตล์เดียวเลย สไตล์รถเดิม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่าผมว่ารถที่ไม่เคยถูกการแต่งหรือทำจนเปลี่ยนรูปไปเนี่ยราคาเขายังคงที่และคุณค่าเขายังคงเดิม
ครับผม
แต่รถที่มันแต่งอ่ะมันมีความรู้สึกความชอบ ไม่ได้ผิด แต่มันสวยในแบบของเราแต่พอถึงเวลาแล้วเราต้องการที่จะปล่อยต่อออกไป
ครับ
การที่เราจะ เหมือนกับเอ้ย แบ่งปันให้คนอื่นแล้วบางทีรถสไตล์ที่เราแต่งไปเนี่ยมันไม่ไปโดนใจเขาราคามันก็หายคุณค่าของรถมันก็แปลกไปเพราะบางครั้งเนี่ยบางคนอย่างบางยุทธเล่นเองยังต้องตามศึกษาสภาพเดิมมันเลยว่าของเดิมมันเป็นหน้าตายังไงนี่คือหนึ่งในการเรียนรู้
ใช่พี่ครับ
ตอนนี้ก็คือรถบังยุทธมีกี่คันแล้ว
คันแรกเป็น C102 ครับ
ทีละสองคันนี้เลยปะ
ครับผม
ก็ที่เคยพูดถึง
คันแรกที่กลับมาที่กลับมาหลังจากที่คิดได้แล้วเมื่อวันที่พร้อม
อันนี้วันนี้ที่เริ่มเก็บแล้วก็คือที่พร้อมก็คือเริ่มเป็น
ครับ
402 คันนี้
402ครับ
คันนี้สตาร์ทมือ 402แล้วต่อไป
ครับผม แล้วก็มาเป็นคันนี้ครับ C65Y
คันนี้ C65 C65D ก็คือสตาร์ทมือเหมือนกัน
D ครับครับ ครับผม
เอ๊ะมีอะไรกับรถสตาร์ทมือปะเนี่ย
เริ่มแรกเลยผม ชอบสีฟ้าพี่
ชอบเวฟ อ้าวสตาร์ทมือ
<laughs> เอาสีฟ้าก่อนดีกว่าพี่จังหวะมัน
อ๋อสีฟ้า จากคันนี้ C65D
ก็มาเป็น C105 ครับ
405 นี่คือแตกต่างกับ 400 ตรงที่ว่าเป็น 55 cc
ครับและไม่มีสตาร์ทมือ
ไม่มีสตาร์ทมือ
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นรหัสที่มีข้างหลังเป็นพวก
ครับ
D
อืมครับ
ก็คือใช่ไหมครับก็คือเป็นไดสตาร์ทอะไรอย่างงี้พวกนี้ใช่ป่ะ
ครับผมก็ประมาณนั้นผมก็ ไม่ได้ศึกษาลึกๆอะไรขนาดนั้นแต่ศึกษารูปร่างรูปทรงซะส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้ครับผม
แล้วก็ดูอะไรพอเป็นว่าอันไหนแท้อันไหนเทียมคันที่4
ครับ ครับ คันที่สี่จะได้เป็น CM ครับเป็น
CM 90กับ CM 91นี่มันมี2แบบต้องบอกก่อน
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ครับก็ได้เป็นทะเบียนรถทะเบียนที่ภูเก็ตมาเป็นรถคันแรกที่ได้ทะเบียน
อ๋อ นี่คือไปได้จากภูเก็ตมาตอนที่ไปสัก
ใช่ใช่ครับ <laughs> ครับ
โอ้โหนี่ผลพลอยได้จากการทำงาน
เป็นน่าจะเป็นสมบัติที่มันได้กลับมาจากที่นู่น
ยอดจริงคือตอนนี้ก็เข้ากับรถบังยุทธมี4คันไม่รวมเวสป้า
<laughs> ครับ
บังยุทธมีอะไรจะฝากกับน้องๆและเพื่อนๆพี่ๆที่จะมีความรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาเล่นรถ แล้วก็มีความรู้สึกว่าพอเห็นแล้วชอบอยากจะมีบ้างอยากจะให้บังยุทธช่วยบอกหน่อยว่าถ้าการที่คุณจะเข้ามาเริ่มเล่นหรือเล่นอยู่แล้วก็ตามคุณควรจะต้องทำยังไงบ้างทำตัวยังไงบ้าง
ครับ <laughs> มันไม่ยากเลยพี่มันเริ่มแบบจากใจเราเลยนะ เล่นตามที่
กำลังไหว
กำลังมี ไม่ต้องเน้นแท้ แท้100%แต่โอเคมันมีงาน repro มีอะไรที่มันที่จะแต่งมา
แล้วอย่างเงี้ยเวลารถที่บังยุทธได้มาแต่ละคันเนี่ยบังยุทธมีแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยเราจะเริ่มต้นในการที่จะทำรถยังไงบ้างคือคุณได้มาผมไม่เชื่อหรอกว่ารถมันจะไม่ต้องทำมันต้องทำทุกคันคราวเนี้ยมุดบังยุทธได้รถมาปึ้งเนี่ยปุ๊บเนี่ยไอ้มุดอย่าง C65D ที่คิดว่ามันน่าจะเป็นรถที่ค่อนข้างจะชอบมันและใช้งานมันมากที่สุด
ครับ ครับ ก็ ครับ อือฮึ ก็คันแร
คุณได้มาคุณทำอะไรบ้าง
กส่งไปทำเครื่องก่อนเลยครับพี่
ทำเครื่องก่อนเลย
ครับ
ก็คือเก็บรายละเอียดเครื่อง
ก็ครับมาขับ
ไฟให้มันดี
ใช่ครับพอมาขับไปปุ๊บ ท่อดูเก่าไป ก็เริ่มหาเริ่มอะไรก็เปลี่ยนได้ท่อมาใหม่
ท่อใหม่กิ๊บเลย
ครับได้ท่อใหม่เป็นแท้ใหม่มาครับ
ท่อแท้ใหม่แพงไหม
ประมาณ 6,500ครับพี่พอดีรู้จักกับพี่คนขายเป็นพิเศษนิดหนึ่งครับผม
6,500 นี่รู้จักแล้วใช่ไหมเนี่ย
รู้จักแล้ว <laughs> ถ้าไม่รู้จักอาจจะถูกกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
แสดงว่าไม่รู้จักที่โดนน้อยๆนะ <laughs> แล้วก็คือพอได้เครื่องมาแล้ว
<laughs> ครับ
แล้วก็มาไล่ตามเก็บอะไหล่ที่มันเติมเต็มอะไหล่ที่มันขาดหาย
ใช่อะไรที่มันรู้สึกว่ามันขัดใจเราอะไรบางลมผมก็ประมูลมาประมูลใน
ชำรุด มีช่องทางไหนบ้างอันนี้บอกท่านผู้ชมหน่อยว่าเฮ้ยช่องทางในการที่คุณจะหาอะไรเนี่ย
ยาฮูมา ครับ
คุณหาที่ไหนได้บ้าง
มันก็แนะนำกันมาครับ
นอกจากมอเตอร์คลาสสิกแล้วเนี่ยคุณหาที่ไหนได้บ้างอีก
ก็ <laughs> มีแนะนำกันมารุ่นพี่บ้างถามคนนู้นคนนี้บ้างก็มี หลังๆก็น่าจะเป็นที่พึ่งของ พวกคนเล่นรถนะพี่นะในไทยมันก็น่าจะเป็น
ตามตลาดนัดรถเก่า
ไอ้ Yahoo eBay อะไร
แล้วก็จะมาเป็น Yahoo จะประมูลที่บอกว่าประมูลบังลมมาเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
เป็น Yahoo Japan
ครับ
ก็จะมีทั้งคนรับจ้าง bid
ใช่ครับ
บางคนก็มี user เอง bid เอง
ครับ ไปเสียให้เขาหน่อยอะไรแล้วออก
แล้ว eBay ก็คือเว็บของต่างประเทศ
ครับ
ก็เป็น Yahoo Japan แล้วก็eBay
ครับ
นี่คือช่องทางในการหาอะไหล่
ครับ
นอกเหนือจากในประเทศ ไทยบ้านเรา
ครับ
ก็คือมาเลเวียดนามพวกนี้ก็มีส่วน
อือฮึ ครับ
ใช่ไหมครับทั้งหมดอินโด ก็นั่นแหละเพราะว่าตอนนั้นโลกมันเปิดกว้างแล้วนะครับบางครั้งพอเริ่มโลกเปิดกว้างโลกมันแคบลงเราเปิดใจแล้วก็ทำ
ครับ
เปิดใจให้มันกว้างมากขึ้นแล้วเรียนรู้เริ่มรู้จักกับมันเราอย่าไปคิดว่าสิ่งที่คนอื่นไม่เหมือนเราจะไม่ดี การทำรถมันอยู่ที่ความชอบการทำรถมันอยู่ที่ความพอใจของเจ้าของรถ
ครับ
แต่ก็ให้มันคงไว้ซึ่งความเหมาะสม ดีกว่า
ใช่พี่ก็เก็บครับ
นะ เดี๋ยววันนี้ยังไงผมจะว่าจะพาบังยุทธลองขี่ test drive รถ C65D กันหน่อยดีกว่า
ได้เลยพี่
ว่าจะมีความรู้สึกว่า สมรรถนะมันเป็นยังไงใช้งานได้จริงไหม
<chuckles> ครับ ครับ
ดีกว่านะ
ครับ